ค่ะสำหรับกรณีที่ท่านมาติดต่อธุระนะคะในส่วนราชการต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาท่านต้องกรอกเอกสารทุกครั้งนะคะและเอกสารจะอยู่ที่สำนักงานให้ท่านได้กรอกข้อมูลนะคะ นั่นคือมาตรการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับคนที่จะต้องกักตัว 14 วันนะคะ 1 ท่านจะต้องอยู่ในจังหวัดเสี่ยง 10 จังหวัดในคำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิเชียรจันทรโณทัยค่ะและที่สำคัญคือท่านจะต้องลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่นะคะกรอกประวัติข้อมูลให้เรียบร้อยหลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ประเมินสุขภาพของท่านหากท่านยังมีอาการปกตินะคะท่านก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านแต่ถ้ามีอาการผิดปกติท่านต้องได้รับการรักษานี่คือเน้นย้ำนะคะว่า10 จังหวัดในพื้นที่เสี่ยงแต่กรณีที่ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงท่านต้องรายงานตัวทุกครั้งและมีเจ้าหน้าที่ให้ท่านได้ประเมินนะคะและกรอกข้อมูลตามที่แบบฟอร์มกำหนดค่ะ กรณีที่ท่านมาธุระบ้านเพื่อนนะคะแล้วไม่ได้ค้างเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาท่านจะต้องรายงานตัวทันทีต่อเจ้าพนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นอสม.หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะมีการให้ท่านกรอกรายละเอียดและข้อมูลและมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นหากท่านไม่มีอาการผิดปกติท่านก็ไม่ต้องกักตัวแต่หากมีอาการผิดปกติท่านอาจจะต้องได้รับการรักษาและกักตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ค่ะดังนั้นท่านอย่าลืมที่จะต้อง รายงานตัวทุกครั้งเข้าและออกจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับนะคะมาตรการย้ำเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนะคะการล้างมือบ่อยๆการรักษาระยะห่างทางสังคมและที่สำคัญคือลดการเข้าสู่สัมผัสแหล่งที่มีชุมชนแออัดนะคะมีประชาชนเข้ามามากมายอันนี้ท่านต้องหลีกเลี่ยงนะคะและที่สำคัญคือผู้สูงอายุอายุ 70 ปีขึ้นไปและเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบไม่ควรออกจากบ้านค่ะ